ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Antnimal นะครับ คลิปนี้ไม่เกี่ยวกับมดนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงขนมในตำนานอย่างโอเดนยาเป็นขนมที่เด็กและวัยรุ่นในยุค 90 นั้นรู้จักกันดีนะครับ ตอนนี้ก็ครบรอบ 30 ปีแล้วเขาก็กลับมาอีกครั้งนะครับ พร้อมกับแถมการ์ดดราก้อนบอล 147 แบบ ซึ่งหาซื้อยากมาก แต่พอเข้าไปในเซเว่นนะครับ ก็ไปเจอกล่องนี้เข้าให้ครับ และกล่องนี้มันก็เขียนว่าขนมโอเดงย่าเหมือนกันครับ ราคากล่องนี้ก็ราคา 25 บาทครับ แต่กล่องนี้ก็ไม่ได้แถมการ์ดดราก้อนบอลนะครับ จะแถมเป็นแคปซูลนะครับ เหมือนในรูปเลย ซึ่งมันคือปากกานั่นเอง ก็จะมีลายให้สะสมทั้งหมด 5 ลายนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับสีส้ม สีเขียว สีม่วง สีแดงนะครับซึ่งสีชมพูนี่รู้สึกจะเป็น rare item เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าครับนะครับ ว่ามันจะเหมือนในรูปหน้ากล่องกันไหม ถ้าเปิดมากล่องแรกได้ตัว rare นี่ฮาเลยนะจะบอกให้ ซองนี้ไม่น่าใช่ปากกานะครับ น่าจะเป็นตัวขนมโอเดงย่านะครับ เดี๋ยวมาดูในกล่องสิ ลุ้นกันนี้มันจะได้สีอะไรนะครับ เฮ้ย เฮ้ย สีชมพู สีชมพูมันตัว rare ไม่ใช่เหรอวะ นี่ทุกคนดู ผมได้ตัว rare ฮะ เปิดกล่องแรกได้ตัว rare เลยว้าอย่างเท่อะ คือหลังกล่องมันจะเขียนตัวอะไรเอ่ยไว้นะครับ เราก็รู้แล้วนะครับว่าสีชมพูมันคือจอมมารบูนะครับ เป็นบูอ้วนนะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดแคปซูลดูนะครับ ว่ามันเป็นปากกาแบบไหน เขียนออกหรือเปล่านะครับ เชดแม่งยืดได้ยืดได้หดได้โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋ง หลังจากที่จับดูแล้วนะครับ มันจะอ้วนๆนะครับ มันเวลาเขียนก็อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่มาดูก่อนนะครับ ว่ามันเขียนติดหรือเปล่าดีกว่า ถ้าเขียนไม่ติดนี่ก็ฮานะครับ เขียนอะไรดีวะ เอาตัวอะไรเอ่ยแล้วกัน ทุกคนเขียนติดครับทุกคนเห็นไหมปากกาน้ำเงินนะครับ เขียนติดนะครับ เดี๋ยวลองมาเขียนเป็นคำดูนะครับ ยาวๆนิดนึง ดูว่าเส้นมันขาดไหม เอาคำว่าดราก้อนบอลนี่แหละ ผมว่าก็ใช้ได้นะครับ เป็นปากกาน้ำเงินที่ค่อนข้างก็แก้ขัดได้ เป็นของสะสมก็โอเคนะครับ มันเป็นของลิขสิทธิ์นะครับ นะ ถูกต้อง ของโอเดงย่าเขานะครับ มาดูไฮไลท์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือตัวขนมของโอเดงย่าเองนะครับ ผมก็น่าจะไม่ได้กินมานี่น่าจะมากกว่า 20 ปีแล้วนะครับ บอกตามตรงคือจำรสชาติมันไม่ได้แล้วครับ ตัวขนมนะครับ มันก็จะเป็นกลมๆสีเหลืองๆแบบนี้ครับ ลูกเล็กๆ ไม่รู้แต่ก่อนลูกมันเท่านี้ไหม ผมจำไม่ได้จริงๆ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะก็ใส่ปากเลยแล้วกัน รสชาติก็ที่คุ้นเคยนะครับ มันก็อร่อยเหมือนเดิมนะครับ ผมจำรสชาติได้แล้ว แต่ขนมยี่ห้อนี้น่าสงสารอย่างหนึ่งส่วนใหญ่คือเด็กสมัยนั้นซื้อมาก็เอาแต่ของเล่นนะครับ ขนมไม่ค่อยกินกัน จะทิ้งซะส่วนใหญ่ อ่ะสรุปแล้วกันนะครับ เนื่องจากโอเดนยาการ์ดดราก้อนบอลหายากนะครับ ก็ใครคิดถึงรสชาติขนมนะครับ ก็ซื้ออันนี้มาแก้ขัดก่อนก็ได้นะครับ จะได้หายคิดถึงนะครับ ย้อนวัยเด็กๆกันหน่อย ส่วนผมนะครับ แล้วคนอื่นๆที่ตามหาโอเดนยาการ์ดดราก้อนบอลอยู่นะครับ ใครยังหาไม่ได้ก็อย่าเพิ่งละความพยายามนะครับ ตามหากันต่อไปนะครับ ใครชอบนะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ